สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีของผมเอง ก็ ในช่วงนี้ก็ ฮอดฤดูปลายฝนนะครับ ปลายฝนผมก็สิมาเปิดยางแปลงน้อยนะครับเนาะยางแปลงน้อยผมก็ได้อายุ เปิดปีที่7 8 9ปีนี้เป็นปีที่10นะครับยางแปลงน้อย มื้อนี้ก็มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเรื่องการ เปิดยางใหม่ นะครับเนาะมันก็สิมีอยู่ประมาณ2หัวข้อเปิดยางใหม่ ยางใหม่หมายถึงยาง7ปีนะครับเนาะ เอาปลูกมาฮอด6ปี7ปี ขนาดมันได้แล้วอยากเปิด ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการเปิดมันก็คือ อยากให้เปิดปลายฝน ข้อหนึ่งนะครับเนาะข้อ2ก็อยากให้เปิด อยากให้กรีด คืนเป็นคืนคืนหนึ่งพักหนึ่งนะครับเป็นหยังจังให้เปิดปลายฝนข้อแรกก่อน ต้นยางของเขาเนี่ยครับ เนาะถ้าสมมติว่าเป็นยาง7ปี เปลือกของเขา ยัง อ่อนนะครับเนาะถ้าเขาเปิดต้นฝนเนี่ยเปลือกเขาสิบ่สามารถสู่ฝนสู่ล่าได้นะครับเนาะเปลือกของเขายังอ่อนยังนิ่มเปรียบเสมือนเด็กน้อย กะยังสู่ลมสู่แดดบ่ได้ เขาก็บ่เปิดใส่ฝนเนาะให้ฝนเบิดซะก่อนปลายฝนภาคอีสานปลายฝนกะช่วงนี้นะครับภาคอีสานเขาปลายฝนแล้ว ก็ มาเริ่มมาเปิดยางได้เพราะว่าเปลือกเขากะ จะบ่มีฝนตกชุกปานใดกะเปลือกเขาก็จะบ่ แบบว่าสิบ่ค่อยติดโรคนะครับ FC การแรกเนาะประการ2เป็นหยังคือจะเกิดปี อยากให้เปิดกรีดคืนเว้นคืนก็คือ ถ้าเขากรีด2พักหนึ่งเนาะสายพันธุ์600 2พักหนึ่งมันจะเป็นการหักโหม มันจะเป็นการบังคับ ต้นยางน้อย เปรียบเสมือนเด็กน้อยกะ อายุ14 15ยังสู่งานบ่ได้ครับเนาะเขาก็ให้เขาทำงานธรรมดาไป ต้นยางคือกันอายุยังน้อยก็อยากโหมเขาเพื่อจะให้เขาเจริญเติบโตไปเรื่อยๆครับเนาะ ให้กรีดปลายฝนแล้วก็ให้กรีดคืนเป็นคืนครับ เขาก็จะได้มีโอกาส เจริญเติบโตต่อไป พอเขาได้จัก12 13ปี ถ้าอดใจได้เนาะก็จังขีด2พักหนึ่งครับ เขาก็จะได้เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว เอาละครับข้อมูลเกี่ยวกับการเปิดยางใหม่กับคร่าวๆ ใส่คำสำคัญกับสิประมาณนี้ก็ยังมี เทคนิคอีกยิบย่อยกะถ้ายังบ่อยากเข้าใจส่วนใดก็สอบถามเข้ามาบัดนี้ก็สิเปิด ให้ FC เบิ่งนะครับบัดนี้ ยางปีที่10ของผมนี่มาเบิ่งครับบัดนี้ เขาก็ มาขยับลวดนี่ FC ขยับลวดเนาะ เพราะว่ามันใหญ่ทั้งรูปมันใหญ่ ครับ ต้นยางเขาใหญ่ขึ้นก็ต้องมีการขยับลวด ขยับลวดสักล่องครับ FC เพื่อจะให้น้ำยางเขาลงง่ายเนาะ สักบ่ต้องเลิกปานใดเด้อครับสักร่องหัวท้าย เอาก็มายืนเบิ่งเราจะเอาตรงลงไปนี่เขาก็สักเลย พอเน่าๆเลยครับ FC บ่ต้องอะไรดอก พอเห็นนะครับ ยางแปลงนี้ผมก็สิเปิด3หน้าครับ FC ยางเปิด3หน้า นะครับ ขูดเลยนะครับผมจะเป็นการเปิด2รอบ2รอบครับ แกะ เป็นการแกะเกล็ดเก่า2รอบ เป็นการพับหน้าพร้อม มองได้ หน้าอยากเสมอกันเท่ากับ กินนักนักหนานักหลังครับ ครับ มื้อนี้กะบ่พันหงายถ้วยดอก ท่านฝนตกมากะ ขั้นขวำเนาะ ไปเอาตัวนี้สิ โอ้ต้นนี้ใหญ่ขนาดนะ โอ้ห้างหมูแดง หมูแดง FC หมูแดงมาอยู่ตัวถ้วยยาง ตัว ลวดนี้ยืดสุดเลยตัวนี้นะเปิดซะก่อน สักล่องครับหัวท้าย สำหรับมาตรฐานนะครับ FC สำหรับมาตรฐานตามวิชาการ ต้นยางขนาดเปิดกรีดได้กะ วัดขึ้นมา เม็ดหนึ่ง นะครับเนาะ วัดจากพื้นขึ้นมาเม็ดหนึ่งหรือเม็ด20แล้วก็วัดรอบ ได้45 ถึง 50 เส้นนี่ก็เข้าเกณฑ์เปิดได้เนาะสำหรับ FC ที่อยากเปิดยาง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อยากเปิดก๊กน้อยก๊กใหญ่ก็ เปิดโลด ถ้าเขามีความจำเป็น อันนี้คืออันที่ผมดูหา วัดขึ้นมาสูง50เซนมันวัดสูงขึ้นมาเมตร20วัดรอบความใหญ่ของต้นได้50เซนเนี่ยนั่นคือความรู้วิชาการ แต่ถ้าเขามีความจำเป็นเนาะ ก็เปิดตัวแรกเนาะอย่างเฮา FC ได้ซะ <laughs> เปิดโลดเปิด อยากรู้อ่ะสิ ขยับลวด มีสันวันดีแล้วออกเตอร์อย่างเลย เป็นการแต่งหนานะครับ AC ใส่สองไม่ได้ ถ้าหน้ายางเขาเริ่ม ตรงแมนบ่ เขาก็กินทั้งเทิงบางๆเขามากินทั้งไข่หนาๆนะครับเนาะ หน้ายางเขาก็สิ สั้นสวยงามเนาะพอดี ถ้าหน้ายางตรงเกินไปมัน สิอาบหนานะ FC ครับ แน่ FC สบายสบาย